ครับ สวัสดีครับ กับใหญ่ Power Shop หรือใหญ่อะไหล่แก๊สครับ โทร 0895265299 หรือ 0989195999 นะครับ คันนี้ก็วีโก้คันนี้เดิมเป็นNGV นะครับ เป็นชุดแก๊สของปิ้นนะครับ ซึ่งชุดปิ้นนี่มันก็มี ข้อบกพร่องหลายจุดแต่มันก็ติดมานานแล้ว รถ10 ปีแล้วครับ นะครับ มันย่อม เสียตามกาลเวลานะครับ อันนี้ก็จะตอนนี้ผมเปลี่ยนมาเป็นชุดควบคุมแท้ของอิตาลีนะครับ ของ AEB นะครับ ก็จะมี กล่องนะครับ กล่องควบคุมแท้อิตาลี หม้อต้มโทมาเตโต้แท้นะครับ หัวฉีดเวอร์เทคแท้นะครับ ส่วนมากเราจะเน้นอะไรคุณภาพเน้นแท้ไว้ก่อนนะครับ ถ้าไม่แท้เดี๋ยวใช้งานไปนานๆก็จะมีผลตามมาอีกนะครับคันนี้ก็เตรียมส่งงานแล้วครับ คันนี้3ถังนะครับ3ถังวิ่งได้เยอะหน่อย แต่ตอนนี้แก๊สเหลือน้อยเหลือนิดเดียวเองนะครับ แก๊สอันนี้สวิตช์นะครับ นี่ก็ปรับจูนให้เรียบร้อยนะครับ อัตราเร่งก็ไม่ต้องห่วงนะครับ เพราะว่าเราใส่กล่อง Advance ให้ด้วยครับ กล่อง Advance ก็เป็นกล่องแท้นะครับ กล่องเทียมเราไม่ใส่ให้นะครับ กล่อง Advance ครับเป็นกล่องเพิ่มไฟนะครับ NGV ต้องติดนะครับ ไม่ติดไม่ได้ครับ ไม่ติดวิ่งไม่ออก นะครับ กล่อง Advance เนี่ยกล่อง Advance นะครับตรงรุ่นครับ ก็เราเน้นของแท้นะครับ ถ้าไม่แท้เราไม่เน้นนะครับ ก็ส่งงานให้เรียบร้อยนะครับคันนี้ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ติดตั้งระบบ LPG NGV นะครับ หรือจะซ่อมระบบแก๊ส TOYOTA CNG โรงงานนะครับ เรารับทำหมดนะครับ ตอนนี้รับจบเลยครับ ครับสนใจก็โทร 0895265299 ครับ ใหญ่ Power Shop หรือใหญ่อะไหล่แก๊สครับ สวัสดีครับ